ZTV.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับเอะและ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่ช่วงแรกกับ Z Travel วันนี้หนุ่มแอมเขาจะพาเราไปหาซื้อของฝากกันที่จังหวัดฉะเชิงเทราที่ตั้งเซ่งจัวสาขาแสนภูดาษ หนุ่มแอมเขากระซิบบอกเลยนะคะ ว่าสถานที่สวยมากๆ จะสวยขนาดไหนตามเขาไปแซ่กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ มาลาฮา Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu นะครับ วันนี้ครับอยากจะมาซื้อของฝากครับผ่านมาแถวฉะเชิงเทราครับกับที่นี่ครับ ร้านตั้งเส้งจัวนะครับ อยู่ที่แสนภูดาษนั่นเองครับผมโอ้โหดูบรรยากาศร้านครับ มีของฝากและแถมยังมีบรรยากาศให้เราได้ถ่ายรูปชิลๆด้วยฮะด้านในครับ บริเวณตรงกลางนี้นะครับเขาเว้นช่องสเปซขนาดใหญ่ครับเอาไว้เป็นพื้นที่กลางแจ้งนะครับแล้วก็ปูสนามหญ้าสีเขียว มองไปในทิศทางไหนมุมไหนเข้ามาตรงนี้ก็สบายตาดีนะครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างที่โดดเด่นที่นี่เลยครับ มุมถ่ายรูปนี่ก็ create กันได้เลยนะฮะแต่ว่ายืนมุมไหนก็เท่ครับอย่างมุมนี้ครับจะได้ภาพตีบเข้าไปตรงนี้เลยครับลองดูฮะ อีกหนึ่งมุมยอดฮิตครับที่ใครมาก็ต้องถ่ายมุมนี้แหละฮะ ยืนตรงบริเวณนี้แล้วแชะเลย มีคาเฟ่ด้วยนะนี่เก๋ไหมล่ะชื่อเฉินเตี้ยงคาเฟ่ครับข้างในเป็นแบบไหนมีเมนูอะไรบ้างมาตามมาครับ จากด้านนอกนะครับดีไซน์เชื่อมโยงเข้ามาด้านในนะครับก็คล้ายๆกันแต่ว่าให้ความรู้สึกสบายมากครับเพราะว่ามันมีกลิ่นอายของความเป็นไม้ๆด้วยนะครับทำให้แบบนั่งจิบกาแฟนั่งทานเครื่องดื่มไปด้วยนี่สบายมากครับ ในนี้คุณผู้ชมเป็นอาคารหลักนะครับ บรรยากาศน่าเข้าไปเดินช็อปมากครับข้างในจะมีอะไรให้เราช็อปเป็นของฝากนะฮะตามมาฮะ ชั้น 2 ก็เก๋นะครับเขาออกแบบดีไซน์ให้ซื้อขนมข้างล่างนะครับแล้วก็ขึ้นมาทานข้างบนนั่งชมวิวได้ถ่ายรูปได้ครับ มาที่นี่ของฝากต้องขนมเปี๊ยะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีหลากหลายไส้มากๆเยอะจริงๆครับผมนี่ต้องเอาตะกร้าใหญ่ๆอย่างนี้มาช้อปปิ้งเลยครับผมของฝากครับ ว้าวได้ของฝากกลับบ้านแล้วครับนี่ ได้ของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านแล้วที่นี่นะฮะตั้งเซ่งจั้วสาขาแสนภูดาษนะครับยังไงก็แวะมาซื้อของฝากที่นี่แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆกลับไปได้ด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ